안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของลิซ่านั่นเองกับการเข้าร่วมงานเลี้ยงนะครับ เป็นงานเลี้ยงของ Kitsch นะครับ แล้วก็ Tag Heuer Red Bull F1 นั่นเองลิซ่าเข้าร่วมงานนี้ควงคู่คุณเฟเดริกไปเลย2 CEO หนุ่มสาวนะครับจาก LLOUD แล้วก็ LVMH Watch Tag Heuer ร่วมงานเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงเปิดตัว Formula One Kitsch ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ฮือฮามากเลยตอนนี้นะครับ มีแต่คนพูดถึงลิซ่ากันไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์ที่ไทยที่เกาหลีแล้วก็ที่จีนเองก็ตามนะครับ เพราะนี่คือการออกงานร่วมกันกับคุณเฟเดริกอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยของลิซ่าแฟนๆเนี่ยแซวกันเลยนะครับ แม้แต่สื่อข่าวยังแซวว่านี่เนี่ยไปงานเปิดตัวนาฬิกาหรือว่าไปงานเปิดตัวแฟนกันแน่นะครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยน่ารักตะมุตะมิกันมากๆ ไม่ได้หวานจนเลี่ยนแล้วก็ไม่ได้แบบว่าห่างเหินกันเลยนะครับ มีความแบบว่าฟินฟินจิ้นจิ้นของแฟนๆเนี่ยที่เห็นแล้วก็อมยิ้มตาม แถมการไปร่วมงานครั้งนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่ายืนยันแน่นอนลิซ่าเนี่ยจะเข้าร่วมงาน F1 แน่ๆ รอดูกันได้เลยว่าลิซ่าจะสร้างความปังขนาดไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยแค่ไปงานเลี้ยงในวันนี้นะครับลิซ่าขึ้นเทรนด์อันดับที่1 WEIBO กันไปเลย หมวดหมู่ Recommend นะครับกับการเข้าร่วมงาน Tag Heuer เปิดตัว Formula One Kitsch และก็มีคนเนี่ยพูดถึงความน่ารักของ 2 หนุ่มสาวลิซ่าเฟเดริกกันอย่างมากมายเลยนะครับ ก็คนมันฟินจริงๆ เห็นแล้วก็แบบ น่ารักดีเขา support กันดีๆนะครับลิซ่าเนี่ยนั่งมองคุณเฟเดริกพูดอยู่บนเวทีก็แบบปลื้มไปด้วย หลายๆคนบอกว่าดูจากด้านหลังก็รู้ว่าลิซ่ากำลังยิ้ม แล้วก็มีความสุขพร้อมกับ cheer up อยู่คลิปต่างๆที่ได้เห็นเนี่ยก็มีแต่ความน่ารักฟุ้งฟิ้งลอยล่องเต็มไปหมดเลย แถมในวันนี้ก็ยังมีรูปภาพร่วมเฟรมนะครับระหว่าง CEO จาก 4 ค่าย 4 แบรนด์ยักษ์ใหญ่เลยนะครับลิซ่าก็ร่วมเฟรมกับมหา connection ด้วย ไม่ว่าจะเป็นจูเลียน โทเนอร์นะครับจาก Tag Heuer หรือว่า Ronnie Fieg นะครับผู้ก่อตั้ง Kitsch America นั่นเอง และก็มี 2 เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับเฟเดริก CEO ของ LVMH Watch และก็ลิซ่านั่นเอง CEO แห่ง We Are LLOUD หรือว่า LLOUD ค่ายของลิซ่าปังมากแม่ปังไม่ไหวจริงๆนะครับใครเป็นแฟนคลับลิซ่าวันนี้เนี่ยดีใจภูมิใจในตัวตาลิสุดๆแน่นอน อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ 안녕.